พี่มาได้ไงอะทำอะไรอะ
เซอร์ไพรส์ไง
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เป็นอะไร
พลอยนี่ไง
ค่อยๆคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายเธอ
มาเซอร์ไพรส์พลอยไง
เธอถ่ายทำไมอะ
ไม่ต้องถามว่าถ่ายทำไม
เฮ้ย
ถ้าไม่ถ่ายจะรู้ไหมล่ะ
มันไม่มีอะไรจริงๆ
เอาไว้จำไงเอาไว้เตือนใจตัวเองว่าแม่ง ไม่ต้องเชื่อกันอีกแล้ว
เออขอโทษ เธอเดี๋ยวค่อยถ่ายได้ไหมอ่ะ
แม่งไม่ใช่ครั้งแรก
มันไม่มีอะไรไง
พูดไงแม่ง
อย่าร้องสิ เราผิดเอง
คนรักกันทำแบบนี้เหรอวะ ถามจริงเหอะคนคนรักกันเขาทำแบบนี้เหรอ เนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกไม่เคย ก่อนหน้านี้สงสัยใครบอกอะไรไม่เคยเชื่อไม่ไม่ไม่เคยเชื่อเลย
มันไม่มีอีกแล้วเธอครั้งสุดท้ายแล้ว
คราวที่แล้วก็แบบนี้
จริง
ทะเลาะกันกี่ครั้งก็แบบนี้ตลอดไม่ไม่มีหรอกไม่มีใคร แล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะ แล้วนี่ใครอ่ะ พามาอยู่ในห้องเรา
ๆเพิ่งครั้งนี้เอง
แม่งเห็นที่อยู่ด้วยกันในรูปกับพวกเพื่อนๆบอกเป็นเพื่อนเป็นแฟนเพื่อน
เป็นเพื่อน
แฟนเพื่อน
เราก็ผิดไปได้ผิดพลาดไง
แฟนเพื่อนแม่ง ตอนถามแม่งบอกแฟนเพื่อนคนนู้นก็ช่วยโกหกแม่งบอกแฟนเพื่อน แม่ง แฟนเพื่อนแม่งมานอนอยู่ด้วยกันในห้อง นี่ถ้าไม่กลับมาแม่ง ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลยว่าจะถูกหลอกไปนานแค่ไหนไม่รู้เลยไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลยนี่ฮะเป็นห่วงเป็นใย ไม่พูดอะไรหน่อยครับพี่พี่แฟนเพื่อนแฟนใครนะนั้นบอกแฟนกิ๊กอีเก๋อีนะ พูดอะไรหน่อยป่ะพี่ เคยคุยกันด้วยนะเว้ยแม่งไม่ใช่ไม่คุย คุยกับทั้งมึงทั้งเนี่ยคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยแม่งใช้ชีวิตเหมือนเป็นแบบ
ให้เขากลับแล้วค่อยมาคุยกันพอแล้วพอแล้ว
โคตร มึงเล่นละครใส่กู ความเสียใจที่กูมี ความรักที่กูมี แม่งโกหกกูเป็นฉากฉากเลยแล้วแม่ง มึงทำงานกันเป็นแก๊งเหรอวะ ที่มึงทำกันมึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอตอนแรกมึงบอกเป็นแฟนเพื่อนมึงไงตอนที่อยู่กับเพื่อนมึงก็เป็นแฟนเพื่อนมึงแล้วมัน
มันไม่มีแล้วไงเธอครั้งสุดท้ายแล้วไง เออทำไมเธอไม่เชื่อใจเราบ้างอ่ะ
เหรอ ครั้งสุดท้าย
เออ
เอา เอาไว้
เออไปไปไป
ส่ง เข้ามาเหรอไอ้
เธอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยมึงดูหน้าแม่ง เนี่ยไอ้เหี้ย
พอแล้วเธอพอแล้ว
ชูกูเอามึงปกป้องมันเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวมี
มึงปกป้องมันเหรอ
มีเรื่อง
ฮะ
พอแล้ว
กูรักมึงมึงปกป้องมันเหรอมึงปกป้องใจอย่างนี้เหรอ
เออไปไปไป ไม่ใช่ปกป้องเธอนั่นแหละเดี๋ยวมีเรื่องกัน
กูไม่อยากทำอะไรมึงเว้ย
เออ เฮ้ยไปไปไปเธอ